สวัสดีครับมาจากที่ไหน
สวัสดีครับ
น้อง
สีครับ
สีจากที่หนองสีใช่ไหม
เป็นครับ
แล้วทีนี้มาเพื่ออะไร
ครับอะไรก็มาได้อ่านครับ
เย่โอ้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ฮะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ก็ได้
แม่นผมจะถือกล้องให้ดอก
เรียนว่า
นะครับเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
อยากฟังเพลงไหนล่ะน้อง
อะไรก็ยอมครับ
แม่นครับ
อย่าโกหกฉัน
เย้
อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เอาลองช่วยกันลองช่วยกัน
เธอมีเขา อยู่เต็มหัว
ใจ อย่าทำร้ายด้วยกันยกมือยกมือ ทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง ช่วยกันช่วยกันร้องได้ไหม
ได้ครับ
แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เจ็บมานาน หัวใจ
อันเดียวลงแถวมาเนี่ย
ลงแท้ตัว
สีพิมพ์ซื้อคีว่างไหน
เออไอ้พี่มันไอ้ลงทางหยัง
ลงทางเฟซ
ทางเฟซครับทางเฟซ
ทางเกียร์ทาง YouTube ดิแม่นวะนี่ลงทางเฟซหรือทาง YouTube
ลงทั้งสองเลยครับลงทั้งสอง
โคอีกึมไหมครับผมจักบ่
โคอีกึม
ครับ
โคอีกึมทางเขียนของหนุ่มสีคาสิโนตัวโอ้
บ้านน้องหินแล้วกันโคอีกึมไหมครับ
แม่นวะ
บ้านน้องจอกไหมครับ
เตี้ย
โอ้บ้านน้องจวกไหมผมจักบ่
น้องโจกโอ้
สุดยอดลงมาครับโบยบัตรน้อง
ครับ
น้อง
น้องหินครับน้อง
แม่นวะโอ้เตี้ย
น้องแขครับบ้านนุ่น
โอ้มาหลายคนเนี่ยเตะบอลแล้วไปนี่
แล้วครับแพ้ครับ
แพ้
แพ้น้องครับแพ้น้อง
แพ้ทางไหน
โอ้แพ้เบิดทุกบ้านครับสู้ผมไก่สู้ผมปึก
เบิดปีครับแพ้
แม่นครับแพ้เบิด
แม่นวะ
แม่นครับ
โอ้
เมื่อเช้าผมไปเติมน้ำมันคนเขาเจ้าปล่อยพ่อในบ้านสามลูกถือเขายิงสามลูกไหมครับ
สามลูก
แม่นครับ
โอ้ถึงสามลูกแพ้เลย
แม่นครับ
โอ้ย
ในอันตัวจริงนะครับ
เชิญครับ เชิญถ่ายได้เลยน้องๆ เชิญถ่ายได้เลย
ที่เด็ดยางตลาดบ้านหองฮีครับ
ได้
ทีเด็ดบ้านตลาด
จำซั่วสู้กินนะครับนี่
เอาบักทัวของเพิ่นนี่บักทัวเพิ่นนี่
อ๋ออันเก็บกินเลยกินเงินไปเราจะเช่าบาท
ถามเราเบิ่งแล้ว
อัน
สิวจอยนะครับฟังดิ
มื้อนี้ FC มาเยี่ยมมายามหลายมื้อนี้แต่สองมื้อนี้เพิ่งจะมีน้องๆเขาละมาหลายที่สุดเลยมื้อนี้
เขาอาจจะฮิตที่ช่วงแรกแล้ว
ผมอยากให้
ช่วง
ซ่องเฮียมาเดี๋ยวกับเบิด
รอสงกรานต์จะไปเรียนใช่ครับซุ้มผมมาครับบ่
แม่นครับแม่นแม่นไปบ้านเทพสุดาป่ะครับ
อ้ายอยากไปอยู่
คนหลายนะครับ
เออไอ้ไปเยอะแต่ไอ้บ่มีเงินเนี่ย
โอ้ผมบ่ยากบ่ยากครับบ่ยาก
ไม่อยากอีกแล้ว
ไอ้ก็เอาดากไปแลกเรื่อยด้วยครับ
เออ
โอ้ไป
เฮ็ดดูครับ
คลิปมันสิถึงแบน
อีกเบียนเดียวอีเลียนแล้ว
ตัดออก
ตลอดเลยครับตลอดเลย
เออว่า
ไม่ใช่เรื่องจริงครับพวกผมเอาลงอีหลีบ่นี่ครับ
เอาลงอีหลีล่ะคันสิเอาลงแต่ว่าพี่ก็ต้องไปตัดต่อ
ตัว
เข้าใจบ่ตัดต่อไอ้อาจจะลง
ไกลเนี่ยครับ
ไอ้อาจจะลงทางเฟซก็ได้เข้าใจบ่
ถ้าพี่เบิร์ดว่างๆเห็นคลิปนี้ผมอยากบอกว่าขอบคุณครับ
มีราชการนะครับ
ฮะ
มีราชการมากหมดเลย
มาแต่วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย2-3อาทิตย์แล้วเด้ตัวมาว่าท่านบ่เห็นเพิ่น
ไม่รุนแรงป่ะครับตอนนั้น
ฮะ
ไม่รุนแรงป่ะ
ก็นั่นอยู่แล้วก็บ่มีคนนะวัยรุ่นบ่หลายเด้อล่ะ
ตรงไกลป่ะครับ
ยัง
อันขอมุกจีบสาวนะครับ
ไก่ได้ใส่วะ
ขอมุกจีบสาว
ไก่ได้ใส่วะ
เดี๋ยวขอมุกจีบสาวนะครับ
นะ
มุกจีบสาว
มุกจีบสาว
ครับ
รักมีไว้แค่คิดแต่เล่นจริงมีไว้เพื่อเป็นแฟนจำไว้
อย่างชอบเลยว่ะ
เออ
อีกมุกนึงอีกมุกนึงเดี๋ยวไม่ได้ถ้าอีกมุกนึงผม
อ่า
เอาครับ
เอาเลยครับ
ดอกไม้มีไว้เป็นจีบ แต่จีบคนมีไว้เป็นสาวเย้เออเย้เย้
ทีเดียวทองนี่ทีเดียวทองนี่
ใช่
อีกมุกครับอีกมุกนึง
ฮะอีกมือท้ายดิ
มา
มือท้ายรักกิ๊กเป็นแค่
เอาไหมเอาไหมครับ
คนปอฮะ
เอาไหมครับเอาไหมหนึ่งสองสาม
ชายกิ๊กเป็นแค่ โสดหลอกเออแต่รักจริงเป็นแฟนกันเลยนะเธอ เออโสดหลอกเออ
พี่หวานมากตัว
ฮะเหนื่อยใจดิเหนื่อยใจดิ
คำเดียวเลยวะครับ
อันนี้ครับ
อีกมุกเดียว
มุกนึงครับ
มุกเก
ม้วนดีครับ
เออเออรักจริงมีไว้แต่งรักเป็นแฟน มีไว้เป็นเมีย
ชอบชอบ
เย้มักเลยที่ของเสียเลยดิ
ของจริงของแท้ไหม
ของเดียว
โอ้ย
แล้วเราพี่ของแท้ของจริงของไอ้แจ็คครับ
ของจริงกูของแท้
ของไอ้แจ็ค
แจ็คดิ
แจ็คแป๊บโ
ว่าไอ้ร้องก็เปลี่ยนเพลง
ของแท้ยังไอ้
ของแท้แท้วะ
ไอ้ร้องก็เปลี่ยนไอ้ร้องก็เปลี่ยนอีหลีเพลงนี่
เพลงยังไงอีกเพลงหนึง
เต้นเต้นเต้นกับไอ้อันจะเที่ยววะ
เอากีตาร์มาดิ
เออครับ
ว่านั้นครบได้เงินน่ะขายได้30 บาทแม่นจริงบ่
เออ30 บาท
เอ้ยไอ้กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ค่าอ้าย
เออค่ามุก
ยังบักเปียม
เอาน่ะ
เศร้าหนึ่งเศร้าหนึ่งจกให้เราแม่
เงินกูเบิดละ
เดี๋ยวเลย
เงินกูเบิดละ
จกให้เราอยู่หั่น
จกให้เราได้จกให้เราได้20 บาท
เอออยู่หั่น
ได้แล้วจักบาทได้แล้วจักบาท
25
เออ
ขายอีก30 บาทก็
30 บาท
ได้กระจายดีกระจายให้ก่อน
เออว่าไอ้ว่าไปงานแต่ว่ามีว่าเป็นหยัง
ผม
แล้วตัวเออ
กีตาร์ไอ้มีกีตาร์ป่ะ
ฮะ
มีกีตาร์ป่ะ
กีตาร์ไอ้มีกีตาร์
ไอ้ไปรีวิวของ
กีตาร์ไอ้ว่ามี
ไอ้
โอ้ขอบใจน้องมากขอบใจน้องมากเอ้ยเข้าใจเข้าใจ
ไอ้ไปน้องหินได้น้องหินไหม
น้องกินเลย
น้องหินน้องสี
ไปต่อทุนปัน
ไม่น้องแก่ไอ้
ต่อทุนพันสลัด
กินของฟรีกันล่ะ
โอ้เตี้ย
กีตาร์ดิกีตาร์
มีกีตาร์เว้ยเนาะกีตาร์ว่ามี
ให้เงินเลย
กีตาร์มีดีดเฮ็ดจังได๋
หาเสียงฟังมาไหม
เออ
ผมจะถึงจ่ายหาเสียงฟังมา
มันบ่มีเด้
คนเดียว
ผลงานแม่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงยังไง
ของแก่ไหมครับของแก่
ฮะเพลงอะไร
เอาไอ้บ่มีกีตาร์บ่เดี๋ยวมันสิจักอัลบั้มนึงเลย
มันบ่มีอีหลีกีตาร์บ่มีอีหลีอยู่นี่
อีกเพลงหนึ่งนั่นอันนี้กีตาร์ต่ออีกเพลงหนึ่ง
ของจริงของแท้เลยปะ
อ้วกของจริงอะไรใช่อ้วกของจริงอ้วกของแท้มันต้องดีนซนอะไรนะเขาเรียกว่าต้องโดนซนตีนกูแน่ๆอ้วกของแท้อ้วกของแท้
เอาไหมครับเอาขอเริ่มต้นไหม
ฟังครับ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
โอเค
มันหล่องจังซี่บ่วะ
แม่น
อ้วกของจริงอ้วกของแท้มันต้องดินมันต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอ้วกของแท้อ้วกของแท้อะไรตัวหยังตัววะเออหล่องแนวเดียววะ
ของแท้ครับ
ของแท้แท้วะ
ของแท้แท้หวา
ของแท้ของแท้ของแท้
ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แท้หวาบ่
มันเลย
โอ้ยถ้าลองบ่จบอีหลีเด้ไอ้บ่ค่อยสนใจกับเพลงนี้แหม
สนใจเพลง
ไอ้มาเพลงยัง
ไอ้บ่ค่อยสนใจกับเพลงนี้แหม
ยังไงลองเลย
โอ้ยไอ้บ่ค่อยร้องนั่นร้องบ่ค่อยเก่งว่าเพลงหยังเนี่ยเว้ยเนาะ
ไอ้ลองตลอดไอ้ลองเพลงหยัง
ฮะ
เพลงที่ไอ้มักเลยลองในจบ
เพลงอันที่ไอ้ลองเยอะเพลงรักเธอคนเดียว
ของผู้ใด
ของเดี๋ยวเป็นนึงครับ
เอาเพลงสั่งไหนสั่งไหน
อืม
สั่งสั่งไหนสั่งไหน
ของอะไรอะเอาเพลงที่ร้องได้ไหมเว้ย
เพลงกัน เพลงสั่ง
มันเพลงอะไรเพลงที่จะร้องได้คือเกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมเนี่ย
ขอคาราบาวหนึ่งเพลง
ขอคาราบาวครับ
อ่ะ
ที่เดียว
ยากจนไม่ของคนเยียนเหยียดให้รังแกรังเกียจคิดติดเวียนใจใคร
ด้วยกัน
เดี๋ยวเอาเพลงกันไอ้นี่ดีกว่า เอาแค่คาราบาวนี่เพลง Made in Thailand ด้วยเพลงไง
เอาได้เบิร์ดครับ
ได้ไหมเนี่ยเอา Made in Thailand แดนดินไทยเรา อยากจนคนเก่าก็มีแต่ของดีๆนี่ ก็ตั้งแต่ก่อนสุโขทัย อยุธยาลพบุรี
หลังเรื่องครับ
ร้องไม่ค่อยเก่ง
แรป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 
แรปวิ่งไหนอีกคือสิคุ้มไม่อ้ายร้องเพลงแรปอยู่วันนี้
ร้องเพลงแรป
แรปเพลงไหนอีกอะ
แรปในเบิ่งนะครับ
โอ้ยหาเฮ็ดไปทั่วทีทั่วเดียนหลายเฮ็ดทั่วอะไรมันก็เมื่อยแล้วเนาะ
นั่งหลังไก่เบิ่งนะ ไอ้เป็นนักข่าว
โพดฮะ
นักข่าว
บ่
คือดัง
เรื่องเล่าเช้านี้
เรื่องเรา
อยากได้ติ
ไอ้ดอกบอลในเบิ้งเลยบ่
เฮ้ยบอลหน้าบอลเก้าเก้า
ดอกบอลดอกบอลในเบิ้งได้
มาเดี๋ยวผมถือ
เดี๋ยวผมได้
โอ้ยดอกอิหยังอีก
เดี๋ยวผมได้
ดอกเอ็ดจ้างอีกเนาะบัดนี้ โอ้ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ไปเลย
โอ้ยเมื่อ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 ย
FC FC
โอ้ย คักแน่หลาย
ของงามแต่ว่า
เอามันบอกกูก่อนไงเอามันนี่ต่ำมันนั่นไหม
มาพี่ไอ้มาพี่ไอ้มาพี่ไอ้
ได้อันดอกบอลแล้ว แม่
เอาขออีกเพียงหนึงไง เนี่ยใส่เก่งไงบ่
ใส่เลย
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้องผมก็บอกเปลี่ยนนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ่ายสิถ่ายเอาหยังเฮานี่ถ่ายเอาแม่นบ่ ถ่ายเอาหำเฮาบ่ โอ้ย ตัวเว้ย
จริงไหมบ่ครับ
ฮะ
ไอ้อันมึงดอกผมดอกบัตร
เอาดอกลองมึงดู
ไปดอโซ่
ในอ่าน
เล่น
ในอ่านเจริงไหมบ่ครับนี่
เรียนเสียหนา
บ่ไอ้บ่ใส่บ่ใส่
บ่ใส่บ่ครับ
เออ
หนึ่ง
กดดันบ่กดดัน
อันนี้โรงเรียนคำจุลหมู่ได้นี่ครับที่เด็ดโอ้ยเฮ็ดดีๆเนี่ย
บ่บ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ บักนี่
บ่ บ่ อย่าอย่า
เขากล้วยเขาอยู่กล้วยชูเขาเป็นนักเตะระดับโลกเขาพอจะผมพอจะไปทำตัวมาเอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ
เฮ้ยมึงเก่งขายาวไหม
เขาติดทีมศาสตร์ไทย
เออเอาเอา
ตัวนี้ก็ที่เด็ดด้วยกันครับติดทุกทีม
โกตานักยาอะไรเฮ้ย
เออ
เก่งขายาวไหม
สุด
โอ้โหวุฒินี้ไม่ได้เมื่อกี้ โอ้
บ่ได้บ่ได้นี่นี่สิโชว์แกว่าใหญ่โชว์ดังดังไปโชว์ไป
สู้โซ่โซ่บุรคนเลยเด้อ
เดี๋ยวเอาไหม
เอาจะไปออกกล้องไอ้อันเขาจะไปเอาคลิปกับไอ้อัน
เฮ้ย
บอกสุบักเลยนี่ตามต่อไปมึง
เดี๋ยวนี้ครับเว็บครับเว็บสิโชว์เบิ่งตัวนี้ที่เด็ด
เราหวันยังไม่ได้
ดอกบอลยังไม่ได้มึงจะได้อะไร
โอ้
ที่เด็ดเขาครับที่เด็ดนายอันเตะบอลเขาบกูป่ะครับ
ฮะ
นายเตะบอลเขาบกูป่ะ
ไม่ได้จำให้เพื่อนดูอยู่นี่
เตะบอลยังไม่เข้าจะไปเย้าใครได้
มามามาผมจับให้มาให้อันนี้มา
นี่เคยเตะบอลมาครับ
เคยอยู่ ไอ้ว่าอยากเตะไอ้ว่าอยากนั่น ไอ้ขี้ข้านเตะไอ้เมื่อย
เฮ้ย แต่วันตรงเปรียมอยู่
เฮ้ยเก่งกูเปรม
ไอ้ว่าได้เตะมาโดนแล้ว
ไอ้เตียงแต่สมัยวัยรุ่นครับ
งานสมัยไอ้เป็นวัยรุ่นน่ะ
บ้าแว่งสมัยบ้าแว่ง
ตอนนี้ไอ้แง่เป็นสิเฒ่าแล้วเนาะไอ้เศร้าเตะแล้วซุมื้อนี้
อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
อายุเท่าไหร่
38พวกตัวอายุปีพวกตัวจะมันรุ่นลูกเขานี่บ่
ของผม16
อันแล้วพวกตัวรุ่นลูกเขานั่นแหละ แม่นบ่ เออแม่น
ครับพ่อพ่อสวัสดีครับ
โอเคเออตัวเอื้อนตัวก็เอื้อนจังซั่นได้ไหมเนาะ
พ่อพ่อสวัสดีครับ
เออว่าไปไหม
ว่าว่า
เออเออ
เรียกงูมาครับเรียกงูมา
มาเบิ่งนี่ครับ
แม่น ตัวต้อง
สาวเห็นแน่นี่
ตัวต้องเอื้อนเอาพอตัวมันจังแม่น
ได้ว่าสาวมากินแต่บักฮุงไง
เต้นเต้นได้ป่ะครับเทียเดียว
โอ้ยไอ้อยากอายไอ้ว่ากล้าเต้นหรอก
เอาไหนยังบอกให้พ่อ
เออ
เปล่าเออมันไม่เสียบ
เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้เต้นเด้อ
ฮะ
เต้นเพลงเดียวผมขอร้อง
เดี๋ยวเว้ยเว้ยมวน
ไอ้เจ้าตีกล้องพร้อมบ่
ฮะ
เจ้าตีกล้องพร้อม
ติดแล้วกล้องวงจรปิดน่ะ
โอ้ผมขวาเอาไปไทยเงี้ยนั่นแหละโอ้ยอยากครับอยากอยาก
เออ
คนดังคนดัง
ตั้งไฟ
อ๋อซื้อมาทางเดียวทำตำปลา
มันนู่นครับ
ปลาน้ำสูง โอ้โห
เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ
ซื้อมาแต่ร้านกลางบ้านเนี่ย
บอกได้มึงอย่าพึ่ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับมากินตำปลาน้องก็อันนี้ กินตำปลาตำปลาครับตำปลามื้อนี้ นะ กินตำปลา ครับมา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 กินแซ่บๆกัน <laughs> ครับผมตำปลามื้อนี้ครับน้องๆเขามื้อนี้ โอ
FC
แล้วไป้มันก็
FC จากบ้านโนนครับ
FC จากบ้านโนนสูง
ผมคืออยากมันกล่อมนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ เราก็มานั่งกินน้ำนี่ล่ะน้องผู้นี้ก็เลย มันก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่อันนี้มาอีกครับวันนี้ โอ้
มาด้วยครับ
สะดวกแล้วเนี่ย
มาด้วยครับมาด้วยครับ จริงครับ
ตะกี้ตัวมาผู้ใดคือมาผู้เดียวบ่
มาน้ำมูครับมูเมียนมาน้ำซุ่มนี่ครับ
โอ้คนละคนบ่
ครับ
อืม
ไอ้ครับมีส่วนอีกวะครับ
มีอยู่มี เดี๋ยวได้เอามาโอ้ยไอ้ก็ตรงได้เอาให้
<laughs> หมดได้
เอาเร็ว ตัวนี้ได้ป่ะคือกันบ่คือตัวเดียวเอาเลยเอาตัว
เอาอันใดก็ได้ครับ
เอาตัวเดียว โอ้ย
มาครับ
มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องบ้านโนนสูง ตำปลาจาก
เอาปลาใส่หอนหมูยอ
กันหุ่มขามครับ
อืม
มาถือมือแห้ง ได้กินเขาไหมครับ
กินเยอะ ให้ก็เที่ยงแล้วนี่กิน
เที่ยงกว่าแล้ว
ฮะ
เที่ยงกว่าอัน10 โมงกว่าเที่ยงกว่าแล้วมั้ง
10 โมงกว่าเที่ยงกว่า แบบแบบ
แต่ห้องมันกับจังโมงอ่ะ9:30
10 โมงครึ่ง
ฮะ
แต่แม่งพ่อแม่พี่น้อง
ลองเผ็ดบ่
ฮะ
มึงทำเผ็ดบ่วะ
เป็ดแล้ว
หวานแต่มันกัด อันสัวได้สัวดี
ที่ถือบ่ว่ามันมานำ
ไอ้ไหนเราอยากเป็นคนดังเนาะอยากออกคลิปเนาะ อันอ้นกักใน
ว่าแม่ อยู่บ้านก็เบาดีเดียวไหน
เอายัง แซ่บแห้งครับ
บอกต้องเลยครับ
ปิดไว้ติดโป่งเขาตา
นี่คือของกอดดาวเลย
กักรอบที่เท่าใดแล้วกัก
หลับพี่หา
กลายเป็นคนดังไปเนี่ย
มาจนจำทางเขาเฮี้ยนเลย
อ๋อเขามาถามตัวเดียวเขาเห็นคลิปตัวอยู่นี่คลิปไอ้ มันมีคนถามแต่ว่าเขา เห็นตัวท้ายน้ำไอ้ปะ ได้มีคนถามบ่
เรื่องคนมาคนดังคนดังครับ
เขาบอกตัวปะ
ครับ
อยู่บ้านมันเป็นคนดังเลยเด้ครับ
ว่า